ทางคอกเก่าน่าจะ อายุเท่ากันเบิดกันได้แต่สามข้อค่ะ อายุเท่ากันเป็นแบบเดือนบรรลุ เนี่ย ตัวเนี่ยไล่กัดได้เขาเนี่ยมันเป็นจังไหนเนี่ยน่ะ ฮะ
นี่มันแดง
เออนั่นน่ะมันแดงนั่นน่ะก็นั่งสังเกตว่าสองสามมือมันนี่มัน แต่ว่าคอกนี่เหรอเนี่ย คอกนั้น ไปเบิดคอก ขอโทษ มันลูกชาวว่า
มันขึ้นได้ยังไง
นั่งเห็นมันนี่ก็3 มื้อ 3 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อนี่ละเนี่ยมันห้องแล้วก็มันจะไล่คุ้มใจเอียนี่ ไล่คุ้มกันอยู่ตลอดขนาดฉีดน้ำฉีดยาให้มันเอา ห้ามเอายังมาให้มันกิน แค่ไล่กัดแต่เขา หมู่บ้านนี้เนี่ยสายยางนี่ฟาดเลยว่าจะเกลือ
ต้องเป็นมืออื่น
ฮะ
ก็เป็นมืออื่นนี่สมัยมันไม่อยู่
ว่า
มวยใกล้เลย
อ๋อ มันอันนี้
สองมือนี่สามมือนี่เห็นป่ะ มีแห้งอยู่
แอน
มันได้หรอก
วนเขากัดแต่เขา
บ่อยบ่คมหลังอยู่จริงเลย
เนี่ย
ถ้ามันมวยมัน มือคมหลังมันอยู่เลยนะ มันสิบ่ตีเลย ขึ้นที่เลย นี่หัวอยู่นี่เอาเข้าใกล้บ่ได้ แม่เก่าตัวนี้แม่ ขึ้นหันมันบ่นี่
พี่
เนี่ย
เดี๋ยวเขากลาง
สมเลยไป
บ่แล้ว
บ่ทันได้ขึ้นอีกแม่นบ่
จักเบิ่งกับเบิ่งว่าเป็นแต่ว่าถามว่าหอยมันอันนี้บ่มันกับบวมคือกันแหละ
แม่นี่ยังบ่ขึ้นมันก่อนเนาะ
กับบวมกับแดงคือกันเนี่ยสองตัวเนี่ยทั้งอายุหลาย
จำได้อยู่ นี่มันบวม นี่มันบวมแห้งอยู่นี่
อันนี้ก็สิเป็นน้องเดือนคือแบบ อะไร
นั่นให้เขาใกล้เลยว่ะเข้าใกล้มัน
จักแล้วจากนั้นเข้าไปมันก็นี่นะแล้วก็นะก็ลูกก็ยังมันก็นี่อยู่ได้ล่ะ เอาละง้อยังไงมันกินอ่ะ
เห็นบ่ บายมันยังบ่อยู่อยู่ มันยากันบายมัน มันบ่นิ่งมันบ่ได้เลยนะมันก็บ่ได้โตพร้อมบ่ได้ลูกพร้อม
โอ้
มันต้องนิ่งๆมันสิได้
นี่
แล้วมันถือว่าไงเนาะ
นี่
เห็นมันไวทุกคนเห็นไหม มันขึ้นนี่มัน
น้องตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ น้องอาบน้ำแล้วนะ อาบตั้งแต่เช้าเลยนะ
กัดนี่นะ เข้าไปเขี่ยขี้เนี่ยมันกัดกัดกันนั่นน่ะ
นั่นแหละ เออ มัน
มันกัดล้ำกัดอันไอ้พั่วนั้นน่ะแม่
มัน
ด้ามพั่วน่ะ
มันกำลังขึ้นเต็มที่อยู่เยอะ
เออ
ยายจะไปเกียหมู เอาฮำไปเกียหมู หลวงพี่ก็จะหิ้วใส่แขนไปนะ สองถังอย่างนี้
ป้า แขนยังแขนปวดแขน
<laughs>
แขนเดียวไปตัว
หลวงพี่ก็หิ้วมาอย่างนี้
ตั้งหันให้ไปเอาคู่นึงอันนี้
แบบนี้ ทีมงานไอ้ปากเบอร์บอกว่าไลฟ์สดนะ ไลฟ์สด ถ้าอยากดังต้องกินยา <laughs> กินยานั้นที่ดังๆ ก็คือต้องกินยาบ้านะ ถ้าอยากดังก็คือต้องกินยาบ้า ยาม้า หรือไม่ก็ไซยาไนด์ ใช่ไหม พวกเจ้ากินให้ดูก่อนสิ เพราะว่ากระแสของพวกเจ้ามัน ช่วงนี้มันไม่ดังเลยนะ
แม่ให้คุนึงละได้แต่เช้าเนี่ย อันนี้เป็นหลานที่สองนะ ซุมขี้ขาเนี่ยบ่น่าเอาให้มันกินเลยเนี่ย ขี้ทั้งห้างเนี่ย
<laughs>
เอาอีกคุนึง
ตรงนี้ก็จะไปอีกคุหนึ่งก่อน ตรงโน้น <laughs> หลวงพี่ชอบทำอะไรที่มันปกโลกปกเล็กนะ ปกโลกปกเล็ก ปกโลกปกเล็ก พี่ก็จะเอากระคุนี่ตักก่อนเลยอย่างนี้ นี่นะ โตน โตน <coughs> หลวงพี่ไม่ใช่หมอลำ แต่หลวงพี่สามารถโตนฮ้านได้ อึ๊บ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกอาชีพ ที่จะโตนฮ้านนะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกอาชีพทุกคนที่จะโตนฮ้าน หรือว่าออกกลางคันได้นะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาว่าเลว ชั่ว ไม่มีสิทธิ์นะ
มาขอบ่ เอา ปล่อยน้ำให้
ได้แล้วแม่ แดงจึ่งขึ่งเลยบ่
แล้ว แม่นั่นเราสิเอาทำใดอีกก็ยังบ่รู้
เพราะว่าแยกคอกแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหานะ น่าจะผสมได้แล้ว เพราะว่าเราแยกคอกแล้ว ต้องโทรตาม
พุ่นน่ะ มันบ่เป็นธรรมดาเด้
ต้องโทรตาม
มันจังสิผสมได้ บ่แม่นว่าเบิ่งจังหีมันเนาะ
มา เดี๋ยว มานี่สิ มาให้ดูสิหลัง มันย่าน
มันไปตัวนี้มันบ่ได้แล้ว
มานี่ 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 มานี่มา เดี๋ยวจับหลัง เราสามารถทำได้ เพราะว่าเรารู้จักวิธี อิหยัง เดี๋ยวยายจะเอาให้กินดอก หมูสองตัวนี้จะเอาผสมพันธุ์นะ เอาฉีดน้ำเชื้อ มานี่สิ มานี่สิ มานี่ มานี่ มา บ่ตีดอก มันย่าน มันย่านถืกตี มา มา เข้ามา มาใกล้ๆ มา บ่ตีดอก มันย้าน นั่นไง นั่นไง มันก็เรื่องคนอยู่ เวลาคนเข้าไปมันก็ไปกัดหูแม่อยู่นี่ <laughs> มันก็ไม่ได้ไปปีนหากัน ก็แสดงว่ามันเริ่ม 50 ถึง 60 แล้ว ต้องโทรบอกให้มาดู มาเช็คดูอีกว่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว พร้อมจะผสมวันไหน เออ นั่นไง เดี๋ยวยายเอาให้กิน ยายเอาให้กิน ยายให้กิน มันเด่นเสียดัง นั่นไงแม่ จับได้แล้วน่ะ นั่นน่ะ มันก็อยู่นี่แม่ นั่น น่ะ จับได้แล้วน่ะ
อยู่แล้ว ยังมันกินเอาเนาะ
เนี่ย มันอยู่แล้วนี่ ขยับมาใกล้ๆ ขยับมาใกล้ๆ เร็ว ขยับมาใกล้ๆ ขยับมาใกล้ๆ เออ ขยับมาใกล้ๆ มาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่มาตรงนี้ ไหนแม่ เดี๋ยวขึ้นคนเดียวก็ได้
เอาไปใส่คอกมัน อันนั้นเทใส่ห้ามมันก็เหี่ยเบิด มันน้อย จะเอาเฮ็ดใส่
มันไม่ถูกระบบ ไม้จะดีดนั่นน่ะ เขา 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 <laughs> ย้อนไว้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย พากันแล่นล้อเล่น ไม่จะยกคนเดียว
นี่มันจึงเอาใส่ง่าย อันนี้ผัดจีบ
อันนี้มันเล็กแคบเกิน มันเป็นของไก่ แต่ว่าใช้สำรอง
หมูน้อยมันก็ได้อยู่
เนี่ย ใช้แก้ขัดเฉยๆ
นี่แหละ คันบ่ให้แม่งมนำเบิ่งนำมันก็บ่ผ่าน สิเฮ็ดแนวใด
ต้องมีผู้ตรวจการ ต้องมีผู้ตรวจการ
เอาให้มัน มันก็สิเทสาดแม่นก็คือ
<laughs> หมูตัวนี้ก็จับหลังได้ เนี่ย มันก็เงืองหางขึ้นด้วย ตัวนี้ก็จับได้ อุ๊ย
เลี้ยงหลายกกข้าวก็สิตายดับเบิด
พอดีเห็นพี่เงาะ พี่วัดศิวดล โตนฮ้าน <laughs> ชอบมาก ดูแล้วสนุกดีนะ พี่เงาะ พี่วัดศิวดล โตนฮ้านนะ เป็นเรื่องที่สนุกมากนะ ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะ เพราะว่าหลวงพี่เป็นนักเรียน หลวงพี่ก็โดดเรียนนะ <laughs> หลวงพี่ทำงาน หลวงพี่ก็โดดงานเหมือนกัน มัน <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะ ดูน่ารัก น่าสนุก พี่เงาะ แล้วก็ทุกๆคนที่โตนฮ้าน ดูสนุกดีนะ แต่ว่าถ้าดึงตกฮ้านนี่ <laughs> มันถึงดูไม่ดี มันเจ็บตัวนะ